เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็เป็น เกมBattlestations Pacific นะครับ ใน Japanese Camping หรือว่าค่ายแดงนั่นเองนะครับ ถุย อ๋อเรื่องการ์ดจอมาเกี่ยวทำไมวะเนี่ย
As the Japanese surface fleet maneuvers into position, ready to take Midway, deep under the surface are submarines hunt,
นั่นไง ให้พูดอีก ก็ ไอเรื่องเนื้อเรื่องนี่ผมจะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ
unseen.
เพราะว่า
There is a pack of subs near Midway now,
ศัพท์มัน สูง ก็มาดูกันทาง
and although there are many supply ships to target, there are also a lot of enemy destroyers protecting them.
Objective กันเลย ก็ Ambush the supply convoy and sink
The sub pack, though, is looking for the USS Hornet.
designate ship
To sink that would strike a major blow against the US.
ก็คือซุ่มโจมตีนะครับ ซุ่มโจมตีไอ้พวก ขน ไอ้พวก กองเรือขนทรัพยากรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ซิง จมลำที่ Designate แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้นะครับ ต่อมาก็ Hidden Secondary Object ไม่มีนะครับ ยังไม่มีครับ ก็ Hidden Object ก็คือ Destroy all transport ship หรือ in convoy หรือว่าจมเรือทั้งหมดที่เห็นนะครับ ก็ ได้เลย ก็ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ Type B class อะไรนะ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น I400 class นะครับ ผมได้มาก็ด่าน6เนี่ยครับ ก็เป็นแบบ อาจจะตอร์ปิโดเยอะหน่อย ก็ คราวนี้ก็ไปกันเลย Regular เนี่ยแหละ Regular เนี่ยแหละ Press any key to continue 28 เมษา <laughs> เอ้ย 28เลย 28 พฤษภา 1942 ที่
Submarine captains, the battle ahead depends on us.
Guadalcanal
We will make the difference. We will sow the seeds of success.
เราทำความแตกต่างอะไรสักอย่างนะ แต่เรามา
Prepare yourselves.
เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวของพวกมึงให้พร้อม เนี่ย convoy เนี่ยครับที่เราต้องจมเนี่ย เกมนี้ก็เป็นเกมแบบแนววางแผนหน่อยๆนะครับ ก็เป็นแบบเปิด map ได้อะไรเงี้ยครับกำหนดโค้ด กำหนดโค้ดอะไรของมันได้นะครับ ก็เป็นวางแผนเนอะ เนี่ยแล้วก็เดินหน้าไปครับ อันนี้ยกเลิก ยกเลิกกด space bar นี่แล้วก็อยู่ใต้น้ำนะ นี่ i400 i4 401 i4 402 I 401 I 402 I 403เรียกผิดสยาว Basic Sub Control กด Alternate มันจะแปลกกว่าเพื่อนนะครับ ก็คือมี Periscope เข้ามาด้วยเนี่ย มันจะไม่มี Engine นะฮะ เป็นมุมมองแบบ Simulator นะครับ แต่ พอกดคลิกเมาส์กลางไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งทันทีนี่ ก็แปลกกว่าเพื่อน
Enemy supply convoy is ahead. There are many targets to choose from. Spread your torpedoes to cause maximum possible destruction.
ทำไมมันซูมไม่ได้วะ เมื่อก่อนยังซูมได้เลย เนี่ย พอผมเลื่อนเมาส์กลางไปแล้วมันเข้ากล้องเลยนะครับ กด F กด R เพื่อควบคุมการดำน้ำ
We are not alone down here.
เราไม่ได้อยู่คนดาว
The Americans have subs too.
เราไม่ได้อยู่คน ดาว เราไม่ได้อยู่คนเดียวใต้น้ำนี้
Proceed with silence and caution.
พวกอเมริกามีเรือดำน้ำเหมือนกันเนี่ย We are not alone down here. ทำไมเรือดำน้ำมันใหญ่กว่าเรือขนคาโก้อีกวะ สงสัยทาง EDOS เขาทำมาแบบเฮ้ย เดี๋ยว
We've taken a hit to the hull. Crash dive! Crash dive!
เราถูกโจมตี แล้ว
We are coming under enemy fire!
ซ่อมปืนกันนะ ดูมันจะหนักนะนะ ทางขวาล่างนะฮะ นี่แม่งทิ้งมันเลยนะ หนีกันเดี๋ยวตาย เดี๋ยวจมนะ ชอบติดเดี๋ยวตาย We are not alone down here. โอ้ยโอ้ย repair body ด่วนเลย เดี๋ยวครับผมขอไปรีเกมใหม่ก็เอาล่ะครับก็ไปรีเกมใหม่มาแล้วก็ ผมลืมขั้นตอนไปก็กด enter ไปเลย64 ตอร์ปิโดเย้ นี่ก็ช่างมันนะครับ รีเกม ตอร์ปิโดมี8ท่อนะฮะ ลำนี้ ลำที่ให้มาจะมีแค่6ท่อก่อนนะครับเพราะว่ามัน ตอร์ปิโดมันใส่ไว้อย่างนี้เลยเหรอ ลำแรกที่ให้มาจะมี6ท่อกันนะครับแต่คราวนี้มันมีอัปเกรดนะฮะ ผมปิดเสียงเพลงเอาไว้
We have sighted an enemy ship.
โหนี่ไงพ่องเต็มเลยนะ
Enemy supply convoy is ahead. There are many targets to choose from. Spread your torpedoes to cause maximum possible destruction.
Ambush the supply convoys and sink the designed ship.
ก่อนอันดับแรกเลยครับ หันไปทางนี้ฮะเลี้ยวไปทางนี้ฮะ กด WASD นะครับ เหมือนกันนะ ไอ้พวกดีๆเนี่ยอันตรายสำหรับเรือดำน้ำมาก นะครับ
Enemy ship has been sighted, sir.
เพราะว่ามันจะทิ้งระเบิด ทิ้งทุ่นระเบิดได้นะ ยิงไปก่อน
We are not alone down here.
We are not alone down
The Americans have subs too. Proceed with silence and caution.
ไอสัตว์หรือมึงยิงไปไหนนะ ยิงเรือดำน้ำกัน
We've taken a hit to the hull. Crash dive! Crash dive!
ยิง4ลูกเลยฮะ เรือดำน้ำญี่ปุ่นจะมีแต่ท่อหน้าครับเนี่ย Crash Dive แต่ตอนนี้ปืนไปอีกแล้วจ้า ปืน <laughs> ซ่อม body ซ่อม body แล้วเลือดเรือเพิ่มนะครับ โคตรเทพ
Sonar indicates the sub is sinking, sir.
เอาวิดีโอไปถึง เอา เฉย Sonar indicate the sub sinking <laughs> กำ stop กัน
We are taking damage, sir.
โดยเฉพาะไอ้ freighter เนี่ยครับ อันตรายเลย แม่งทิ้งได้ทั้งด้านข้างทั้งด้านหลัง สังเกตนะครับว่าเลือดเรือมันเพิ่มนะครับ โคตรเทพ แล้วเรือพวกเราไปนู่นแล้ว ทิ้งไปอีกแล้ว
We are coming under enemy fire.
ทิ้งยังเลย โอ้ มึงไม่เปลืองทุ่นระเบิดหรือไง ไม่เป็นไรครับ ทุ่นระเบิดมันมีไม่จำกัดนะครับ มันก็เลยทิ้งเรื่อยๆแบบนี้แหละ
The ship's sinking.
อยากเจอบอกฮะอยากเจอ ขึ้นบกอะ ขึ้นบกกันทำไม ผมนี่ขึ้นบกเลย เจอฮะยิงที่ปืนพัง เจอฮะ บ้า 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 ยิงปืนพังยิงปืนพัง ไม่โดน ปืนโคตรแรงเลย ปืนสอง เป็นอะไรเป็นอะไร อ๋อ เล่นอะไรวะเนี่ยโอ้ เข้าเลย ยิงเหรอฮะยิงเหรอ ยิงเหรออยากโดนใช่ไหม แต่มันทำผมแหลกนะไอ้ กราฟิกขนาดกราฟิกแค่นี้ยังทำผมแหลกได้ เกมนี้ใช้แรมแค่2 กิกนะครับแต่ ทำผมแหลกได้โคตรเทพ USS Bass นะครับ วางอะไร ใครทิ้งอะไร ทิ้งสิครับ ทิ้งจังเลย โอ้ย แล้วตอนนี้ควันมันเยอะจัดทำผมแหลกได้ เอ้า เอา magazine ที่ว่านี่คือกระสุนปืนนั่นเอง ยิงข้างหน้านะครับยิงข้างหน้า magazine ระเบิด จะมอน ยิงระเบิด ไม่ระเบิดแล้วไม่ระเบิดอีก ยิงนัดเดียวปืนพังไอ้ ปืนพังยิงนัดเดียวปืนพัง จะแรง ตอนนี้ขอบวกไอ้นี่ก่อนนะ เหลือตอร์ปิโด52ลูก พังเครื่อง ไม่พัง เอา ยิงโดนกันเอง ยิงเรือกันเอง ยิงอันนี้ด้วย เพื่อ magazine ระเบิด เครื่องพัง เครื่องพังเครื่องพัง โดน damage เครื่องพังเลย จม บวก ปืนบนเรือนี่มันก็แรง ไม่ใช่เล่นนะครับยังมีแค่ลูกเดียวแต่รถเป็นหลอดเลยยิงที รถเป็นหลอดเอารถโอ้ ระเบิดเลย รถเป็นหลอดนะ ยิง ไฟข้างหลัง ให้ แล้วก็ เนี่ยเดททอยไปหมดแล้วครับอยู่สบายแล้ว ยังไงก็หลบไม่พ้นหรอก น้ำพุ่งครับ มีโฟฮันเลตมันต้องอยู่ในน้ำอย่างเดียวเลยนะ มันชอบเป็นอย่างนี้ จมน้ำไป เอาไม่ทัน Submarine Base หักนะ เนี่ย Hospital Ship อาจจะเงียบๆนะครับเพราะว่า รอ <laughs> ยิงสิครับพี่ ยิงสิครับ ไกลไปเหรอ ถูกตอร์ปิโด เราเสียเรือพยาบาลไป จะทำ Hidden Objective ด้วยนะครับก็คือจมเรือ ลำที่ไม่อยู่ในพื้นที่นะ ว่าผมถอยหลังแล้วเลี้ยวขวาดีกว่าไหมเนี่ย แต่เกมนี้ไม่เหมือนสมจริงสักอย่าง ไม่ใช่สมจริงสักอย่างมีสมจริงอยู่บ้างนะแต่ไม่สมจริงบางอย่างก็คือ ความเร็วตอนเลี้ยวนะตอนเลี้ยวมันคงที่เลย มันไม่มีความเร็วลดความเร็วเพิ่มอะไรเลย ไปต่อครับ คลิปนี้อาจจะประมาณ20 นาที คือยิงจาก USS ได้ครับ อ๋อเรือดำน้ำเราดีกว่าบ้าน เนี่ยเป็นอย่างงี้อ่ะ นะ จมแบบนี้เลยเหรออย่างกับไททานิก ยิงแม่ง ยิงแม่ง4ลูกเลยแหละ <laughs> คนเหมือน ไม่ทันหรอกจ้าแต่เรือ อันนี้ เรือนี้ก็ยิงสิครับ แต่ตอนนี้ผมแหลกวะเนี่ย แหลกเพราะควันเนี่ยแหละครับ กราฟิกนี่ก็ปรับแค่ high นะมีแค่ high เลย high กลาง low นะครับ low medium high ไอ้นี่อีกนานไหม มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ครับกว้างใหญ่จริงๆ ใครรู้เนื้อเรื่องแล้วก็ชอบเกมแข่งก็มาเล่นได้นะครับใน Steam ซื้อมาเลยครับ199 บาท มีมากกว่า30 ด่านนะ แต่อย่าลืมนะสมัคร ไอ้อะไรนะไลฟ์อะไรสักอย่าง
Sir, we have enemy carrier in visual range. You have gained the naval supply. Naval supply has been received. It's ready to use.
ยามาโตนี่ก็คือ 156 เราเจอ ไอ้ เรือเครื่องบินพิกัดที่ 178.203 ในเลน และเป็น
In the subsector 178 to 203 degrees.
Easy Target ก็คือ เป้า และเป็นเป้าหมายง่ายๆที่
Flagship Yamato will be here any minute now. We have to hold up the carrier until the Mighty One arrives. Captain, approach the Hornet carefully and try to pin her down.
กัปตันไปที่ Hornet ครับอย่างระมัดระวังแล้วก็ slow มันนะครับ ก็คือ ทำให้มันช้าลง
Enemy air units are inbound.
Pin her down คือทำให้มันช้าลง
Enemy planes are heading right towards us.
นี่วิธีเกียร์ของผม
Contacting I-400 is still hindered by enemy recon. Destroy that plane.
วิธีเกียร์ของผมนะ <laughs> คูณ1 M6A Siren ไซเรนเลยเหรอ ชื่อเครื่องบินนะ วิธีการของผมไม่ได้ไล่ยิงแต่ นี่เลย ทำอย่างนี้เลย ก็คงรู้อยู่นะครับว่าทำอะไร
Enemy fire!
แบบนี้ยังไงล่ะ
Mayday, mayday, help! Good. We inbound with spare torpedoes for any boats running low.
ทำลายเครื่องบินได้ด้วย
All subs, we've got our big brother coming to rearm us.
Torpedo the carrier USS Hornet to slow her down. ไอ้เหี้ยนี่ก็เถียงต่อ ระเบิดทุ่น ใต้ท้อง หันไป โอ้หันกลับได้ แต่การกองทั้งสองกล้องนี่มันยังเป็น แนวแบบ simulator อยู่ดีนะ เกมนี้แปลกหน่อยนะครับ ก็คือ โหลดไอ้นี่กลางอากาศได้ โหลดระเบิด
Another kill. Target is going down. Enemy squadron has been destroyed, sir.
ใช่
We are taking damage, sir.
เออ ไงวะ
Another kill.
แต่
Target aircraft have been shot down, sir.
ตอนนี้มัน เคลื่อนที่อยู่นะครับ ด้วยความเร็วประมาณ 15 นอตถึง 20 ปืนพังเลยครับตอนนี้ ซ่อมแป๊บ ซ่อมแล้ว ซ่อม body ด้วย เดี๋ยวมันก็มี เรือมาทิ้งระเบิดใส่สักลำหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราดำน้ำนะ นี่คือ i400 โดนอะไรไปไม่รู้ เลื่อนรถนะฮะ ของเราเป็น i401 i402 i403 ตอนนี้เราก็ 30 น็อตในเกมนี้ถือว่าช้ามากครับ 28 น็อตนี่ slowly 20 น็อตนี่ยิ่งเข้าไปใหญ่ มันบอกว่า flagship ยามาโตะจะมาที่นี่นะก็คือเรือรบ เรือสำคัญ มันส่งถึงยามาโตะเลย เฮ้ยปืนมาแล้ว แล้วเราก็ยิงกลับสิครับ ไปไหนไม่ได้ดิ ยิงกราดครับยิงกราด อะไรนักหนาเนี่ยไก่
We are coming under enemy fire.
เราก็วิ่ง ยิงกราดจะหลบได้ไหม ยิงแค่ลูกเดียวมันแค่ให้สโลว์เฉยๆนะแต่เรา ใส่ไปจัดเต็มขนาดนั้นโดน3ลูก 1 2 3
We hit her.
We hit her.
Torpedo strike confirmed.
Torpedo strike confirm.
Yamato is here.
ยามาโตะอยู่นี่แล้ว
Your targets have been softened up for you.
เป้าหมายของคุณ up for you อะไรสักอย่าง
Yamato could win this single-handedly, but I want my submarines to share in this mighty victory too.
แต่ อะไรสักอย่างนะครับแปลไม่ออก นะ หนักแน่นจริงๆปล่อยให้มันยิงเองก็ได้ โดน โอ้โหเละครับ เน้น กดชิปเพื่อตามกระสุนนะฮะ เสียงเพลงไม่มีเลย ยิงให้หมดนะ นี่ก็ยิงนิดยิงหน่อย เอ็กซิสกิ วา จัส อะไรไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับ
Success! The enemy is now sinking!
กระจายนะครับของ ชิ้นส่วนเรือกระจายหมดเลย ยิงแรงมากเลย
She's taking enough damage! She's sinking!
จะตาปืนสิ เป้าหมายของเราที่ mark ไว้ก็คือ Hornet นะครับโอ้ยเละเลย magazine แล้ว เรือนะครับของเล่น
Success! The enemy is now sinking!
ที่มันแหลกเพราะว่าผมอัดไปด้วยหรือเปล่าน่าจะใช่นะเพราะว่ามันกินแรมพอสมควรเลย
Enemy vessel has been sunk.
แต่แรมผมนี่มัน เยอะนะครับ51 กิกเนี่ย อย่าหาว่าผมโม้ไปดูคลิปที่แล้วได้ เพิ่มไฟล์ไปสักเท่าไหร่47คิดดู แต่มันแหลกน่าจะแหลกเพราะควันนะครับที่
She's taking enough damage! She's sinking!
เรือ Hornet ไปให้มันแก้แค้นเอง ไม่ได้แก้แค้นครับ ไปให้มันยิงกันเอง แต่เกมที่ทำแบบ องศาปืนนี่ ดีเหมือนกันนะไม่เหมือน Silent Hunter
Enemy carrier has been destroyed.
Silent Hunter นี่ทำแบบ เหมือนระนาบเส้นตรงครับ
We sent one American carrier to lie among the coral. It should help tip the advantage in our favor in future battles.
ชนะ Mission accomplished. The enemy fleet is sinking นะ ก็ จบกันไปนะครับใน part นี้เป็น mission ที่ 6 นะครับ ถามว่าทำไม มา mission ที่ 6 นะครับ ก็คือแบบ ไม่อยากกลับไปเล่นด่านใหม่ครับ มันค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็ อันนี้ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ จะให้เล่นให้ดูเป็นบางด่านเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน